อุตตมโยอุตตมราชา อุตตมชยา อุตตมเชษฐาวันนี้เป็นวันลาภาลำเลิศประเสริฐแล้ว เป็นมงคลบุญปดีแต่งมาแล้ว อันมีพระเข่าแก้วและพระปันแก้วนี่แล้ว จึงได้ยกตัวมามีทั้งเท่าพญาเสนาและอามาตย์นับประพร้อมทั้งมุมมามีทั้งลูกตาพ่อแม่ตะเกียทั้งหลาย มานั่งตลอดทั่วหน้าและนั่งพากันมามีทั้งหญิงยาสาวบ่าวใจเอื้อเอายินดีแล้วเออกับผู้ที่ข้าพเจ้ากล่าวน้ำนี้แล้ว จึงได้แต่งพระเก้าแก้วพระปันแก้วมามอบให้ผู้ทั้งหลายให้หับครองเอาเด้อหับเอาแล้วเป่าใบอ่อนบนใบอ่อนให้มีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนก็ข้าเถิดสา
สาธุครับ
ธุ
นี่ครับ
สาธุสาธุสากุณสารตะนังกโลมะธัมมกุณ
บรรยากาศ
นั่งลง
สารตะนังกโลมา
อืม
สังฆกุณสารตะนังกโล มา
นั่งลงนั่งลง
ภริตวานะเมตตาสมิตาภัทันตาวิจิตาจิตาปริตังภะนันตุ สักเคกาเนจรุเปติปรตติจันตลิเก วิมาเน ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคาเนเกวะภูมิเกเต ภุมะเยนตุเทวจระทรวิสเมยาคาคันทัพนาคารติสัตตาสันติเกยังมวรจนังสาทะโมเมสุนันตุนสุนันตุคนโตเยเทวาสังฆังมูลาเทพยดาเจ้าทั้งหลายวันนี้ ข้าพเจ้าก็เชิญเทพยดาเจ้าชนสวรรค์ชั้นกามพจรทั้งหกชั้นโอเชิญมาโตนอยู่ในโลกหงทั้งสิบหกชั้นโอเชิญมาโตนที่อยู่ในวิมานอากาศโอเชิญทั้งตัวที่อยู่บนยอดเขาและห้วยโอเชิญทั้งตัวที่อยู่ในของเขตประเทศเมืองไทยขอเชิญเดินที่อยู่ในพงไพรและป่าไม้ขอเชิญนาตนที่สถิตรักษา อยู่บนเรือนชานอาคารสถานแห่งนี้ ขอเชิญนาตนที่อยู่บนภาคพื้นแผ่นดินอันมีพระแม่ธรณีเป็นเขาขอเชิญตนเจ้าพญาเวสสุวรรณคุณพระราชายักษ์คนทันและคุณนาคขอเชิญทั้งตนที่อยู่ตามริมแม่น้ำและมหาสมุทรขอเชิญทั้งตนที่อยู่ไกลและอยู่ไกลถ้าหากได้ยินเสียงผู้ข้าอัญเชิญแล้วขอจงได้เสด็จลงมาเป็นสักขีพยานอำนวยอวยชัยให้แด่คุณสุวรรณขอกลางตลอดทั้ง คุณวาสนา อาดลวิจิตตลอดญาติพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในสถานแห่งนี้จงได้รับแต่ความสุขความเจริญทุกๆคนทุกๆตนก็ข้าเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสัตรัตนะมหาปะกลังสรณังนะจามิธัมมังสัตรัตนะมหาปะกลังสรณังนะจามิสังฆังสัตรัตนะมหาปะกลังสรณังนะจามิพุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังนะจามิ ธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังนะจามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวานิพพานังสรณังนะจามิ พุทธังเมตตานาจาริติธัมมังเมตตานาจาริติสังฆังเมตตานาจาริติ สีวลีเมตตานาจาริติอุมมะพลังวาราชกุมโลวาราชกุมลีวาราชาวาราชินีวาคหัตโทวาปปชิโตวาสมโนวาพามโนวาอิทธิวาปุริโสวาวานิโชวาวานิชาวาอุปาสิโกวาอุปาสิกาวาคาลโกวาคาลิกาวาสัพเพเมโหจนานันเตียยันตุอาคาเชยาอาคาชาหิเอหิจิตังปิยังมะมะมหาลาภามหาลาภามหาลาภาสักลาภเตจาโรมหาจารังจารังมหาจารังจาริเตมหาจาริเตจาริตังมหาจาริตังอุเตอุเตสัมเตอุตังปตังสัพพตังอุตังกมิติอุตังกมิติ มัตยิติทิติลาพันดาลานันทลาโลกีลากาลาลาวิติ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 จิติจิติจุติจุติธารณีธารณิติอิทังธารณปริตังปนมายาอติทิกิจังสิทธิกมังสิทธิกริยตถาคโตอติทิลาโภนิรันตลังอติทิเตโชชโยนิจังสัพพะกัมมังปฏิทิเมอติทิมะนะมาพุทธนะโมพุทธายะ เป็น เป็น
อ่าสวดเสร็จแล้วครับผม
อายุมันขวัญยืนเด้อเด้อมาเฮ็ด เป็นขึ้นเงินใหม่ลูกหลานกับขวัญของเจ้าเจ้าหอยอ่อนได้ ไปมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานแยงไปได้มาขึ้นเงินใหม่ให้เขาเจริญรุ่งเรือง ถือเลขรางวัลที่หนึ่งผู้พ่อได้สิได้มาอยู่
สาธุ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 
อ่ะพนมมือขึ้น
สาธุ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 นะโมตัส
ก่อน ยกแขน
อัญชลิตินะโมตัสยะมิจตินะโมตัสสะตา
ติ ติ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  อาณาชัยยะมังคละนาจีติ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 วันนี้ แม่นวันดี
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
วันดีเทียนรวมพระเลิกตึกหน่วยแก้วเสื้อว่ามหามงคลยังมีเท่าพญาผู้มีบุญตนหนึ่งได้เสด็จมาตั้งแต่เมืองนั้นคำพองมาจองสถานที่ดีที่ตั้งบ้านเพื่อปลูกสร้างให้อยู่ซุ่มอยู่เย็นความเป็นเช่นเช็ดกวางบ่ได้พ่อพระจึงได้ก่อปลูกสร้างแปลงไป พระเมตไตรโพธิเจ้าว่าอยู่ดีวันนี้ แต่ก่อนที่พระเจ้าขึ้นมาภาคแรม
โอเคครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้ดูอีกครั้งนะครับผม
องค์พญามารตนกล่าว
คลิปนี้ครับผม
ตนกล่าวว่าแม่นวันนี้
นี่ครับบรรยากาศรอบบ้านนะครับผม
คือบอนนี้มี
งานนะครับผม
พระเจ้าขึ้นมาปลดเจ้าตัดสินอ่อน ขอบอนนี้แม่นบอนแม่นาง
งานครับผม
ธรณีเอาธรรมาปลูกไว้
บรรยากาศ ไปด้วยป่ะเนี่ยไปด้วยป่ะ ไปไปงานอ่ะ ไปไปฮะ นี่ครับบรรยากาศ นี่โรงครัว แม่ครัว ทางเข้าบ้าน เนี่ยทางเข้าบ้านครับผมเนี่ย หน้างานครับผมโอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินน้ำเชื่อกดไลค์กดแชร์บ้านห้องนะสามสี่คลิปเชื่อมาดูหน่อยนะครับ นี่แม่ครัว ครัวทำอาหารต้องขอบคุณแม่ครัว ทุกท่านนะครับผม ที่ทำอาหารให้ศิลปินสาวน้อยได้ ชิมรสชาติอร่อยมาก โอเคนะครับบรรยากาศครับผมสวัสดีครับ นี่ บรรยากาศโอเคครับผมสวัสดีครับ
มีแต่เบอร์นี่
อืม
บ่บ่มี